สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ปะกันทำแล้วกับช่องเจ
เจ
แอนด์พี Channel นะครับ
แอนด์พี Channel
วันนี้เรามาเปิดคลิปกันในรถเพราะวันนี้เราจะพาไปที่ไหนกันครับ
วันนี้เราจะไปรีวิวร้านส้มตำในหมู่บ้าน
ส้มตำในหมู่บ้าน ส้มตำในซอย
ใช่
ส้มตำที่อร่อยที่สุดใน
ส้มตำในซอย ใช่
สามโลก ทั้งโลกของเราโลกปัจจุบันโลกจริง โลกบัดแต้ของเนาะ <laughs> เป็นส้มตำที่อร่อย เป็นส้มตำที่อร่อยนะครับ โดยเฉพาะตำเนี่ยก็
ตำบะต้อง
ตำบะต้องใส่น้ำปู
ตำบะต้องตำบะ เออตำบะบางคนก็ฮ้องบะตืน
บางคนก็ฮ้องบะตืนเขาฮ้องบะต้อง
บางคนก็ฮ้องบะต้อง ก็คือภาษากลางก็คือตำกระท้อน ท็อปปิ้งน้ำปูอีกแล้ว
เพราะว่าคลิปก่อนเราไปซ้อปูมา แต่เรายังไม่ได้สาธิตการทำน้ำปูเตื้อเรามันได้น้อย
ใช่
<laughs> โอเคแล้วเราไปเจอกันที่ร้านเลยครับ วันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ร้านป้าพินตอนนี้
ใช่แล้ว
พิกัดอยู่ในซอยอย่างป้าพิน
ยี่สิบสาม
ซอยยี่สิบสามเนาะตรงเข้ามาแห่งประมาณสามสิบเมตรก็จะถึงเลยเนาะครับ
แม่น
ซอยยี่สิบสามโรงแรมชัยวริศ
โรงแรมชัยวลิตซอยยี่สิบสามโรงแรมชัยวลิตนะครับ ตรงเข้ามาแห่งประมาณสามสิบเมตร ก็จะเจอร้านป้าพินอยู่ทางซ้ายมือเลย
ใช่ ร้านเล็กๆ แต่รสชาติไม่เล็กนะจ๊ะ
ไปเดี๋ยวเราไปชิมรสชาติอาหารกันเลยดีกว่า
ไปเลย
ไป วันนี้เราจะสั่งอะไรอย่างครับที่เด็ดที่สุดๆในร้าน
ที่เด็ดที่สุดในร้านคือตำบะตืน เพราะว่า
ตำบะตืน
มากินแล้วต้องกลับมากินซ้ำ
ก็ตำบะตืนที่นี่ใส่สับปะรดใส่
ใส่
น้ำปูใส่ครบทุกอย่างนะครับ
ใช่ แล้วก็บอกว่าเอาครบทุกอย่าง
อ่าครบทุกอย่าง
everything jingle bell บอกป้าไปแล้ว
นะเนาะ
เนี่ย อันนี้มันดีเลยนะเนี่ย
เนี่ย อันนี้บดีเพิ่งก็เอาทิ้ง
ทั้งชุดเลย
เนี่ย
อ่าบดีทั้งลูกบดีกับเอาให้ลูกค้านะครับ
คือถั่วดินเขาใส่ส้มตำไม่วินก็
เนี่ยครัวดินกับทั่วครัวเองนะ
ก็คั่วเอง
นี่ดูกันเลยเห็นกันเลยปลาดุกฟูใหม่ๆทอดใหม่ๆถั่วดินคั่วคนเดียวบัจใจถั่วดินข้ามคืน
ครับปลาดุกฟูใหม่ๆ ถั่วดินกับคั่วเอง
ใส่เขาไอ้ถั่วดินที่เขาทอด ใส่ปลาดุกฟูเขาก็ทอดเองนะเจ้าไม่ได้ซื้อทอด
ครับ
ซื้อแบบดิบๆมาไงลูก
เราทำเองทุกอย่างเกือบแทบทุกอย่าง
เจ้า
แต่วัตถุดิบเราแค่ไปซื้อที่เขามาบ่ได้
เจ้า
อันไหนบดีปกตัดทิ้งนะเจ้าทราย ได้ทำค้างไว้แล้วก็ถั่วดินนี่เปิ้ลคั่วคนเดียว
มันที่กุ้งตัวน้อยนะครับ กุ้งตัวใหญ่เหมือนกันนะเนาะ
อืม ที่จริงมันต้องมีกลิ่นคู่กับถั่ว
อืม
หอมแดงหอมแดงหน่อยเดี๋ยวก่อน
อยาก present ว่าผักเปิ้นมีฮื้อเยอะมากนะครับ แต่มะม่วงนี้ต้องกินกับใบนี้เนาะพี่เนาะ
ใบชะพูตะกี้ยันยายเปิ้ลบอกแล้วว่า
ใบชะพู
วันนี้ผักละแบบนี้
วันนี้มามีผักละ
อันนี้คือ
เอาเอาใส่อีดีกว่าเหมือนเมี่ยงเหมือนเมี่ยง
อันนี้คือ อันนี้คือยำปลาดุกฟูอันแหละแน่มาค่ะ
ถั่วเพิ่นก็คั่วเองเพิ่นบอก ทอดเอง อืม
อืม ยำยำโอเคอร่อยมาก อันนี้ อันนี้
signature ของเราที่เรามาวันนี้
มาเพื่อถึงนี้
เพราะสิ่งนี้
คือตำบะตูนใส่น้ำปู คือที่จริงป่นเหมือนกับว่าป่นแบบมีอย่างเลย แต่ว่า
น้ำลายไหล
มีทางขอพักใบชะพู
ใบชะพูนี่ก็โอเค
ใช่ ท่านผู้ชมค่ะ ขออนุญาตใช้มือ ตะกี้ได้ทำการล้างมือมาแล้ว
เรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเนาะทำเป็นสวย เอ๊ะนี่ค่ะ
น้องขออนุญาตไปจี้เปรียบเทียบกันอ่ะ
ตึงตึงแล้วก็
โอเค
มุม
อืม
อืม อร่อย
รสชาติที่รอคอย
เธอครบสามเมนูหรือยัง
ครบละเออน้องค้างคานนั้น
อันนี้เดี๋ยวชิมให้ดูอีกคำหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะขออนุญาตกินก่อน
อนุญาตกินละ
เพราะมันโอเคมาก ว้ายแซ่บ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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บถึงสวง อันนั้นมันส้มเอ้ยอันนั้นป่าห้ายายดวง แต่อันนี้คือส้มตำยายพิน
เออ ส้มตำยายพิน
ส้มตำยายพินนี่คือตำมะม่วง
น้ำอุ้มยังน้องอุ้มออก
อืม
โอเคขออนุญาตไปกินก่อน เจอกันคลิปหน้า ขอฝากกดไลค์
ใช่
กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะครับ เนาะวันนี้ขอลาไปก่อน
แล้วก็ ฝากร้านยายพินไว้ตัวฝากร้านป้าพินไว้ตัว
เดี๋ยวจะขึ้นพิกัดในหุ้นนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนเนาะ
ค่ะ คือดีมาก คืออยากให้ทุกคนมาลอง
ต้องมา
มาอุดหนุนคนบ้านเฮาแล้วก็คือรสชาติมันคือโอเคอะค่ะ
ถ้ามาเวียงป่าเป้าต้องมานะครับ
ถูกปาก
confirm
confirm กินซ้ำ
ต้องมาเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับ ร้านป้าพินเนาะ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครั
บ๊ายบาย
บ ตอนนี้เราก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยละ ป้าว่าประมาณกี่บาทก็ครับ
ไม่เกินสองร้อย
ไม่เกินสองร้อยพี่เจนละ
อ่ะ มาดูกันว่าจะ
ว่าไข่ใกล้เคียงที่สุด
เดี๋ยวก่อนเนอะอันนี้ น่าจะประมาณ เออ มันแบบน่าจะเกินสองร้อยแต่เอาใกล้เคียงที่สุดปีคิดว่าอันนี้
ร้อยแปดสิบ
อ่ะคิดคิดเหมือนเปิดเลยร้อยแปดสิบ
อืม ประมาณนั้นร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
ร้อยเจ็ดสิบอ่ะ ไปดูกันไป
พี่ตาตางเจ้า
เรามาดูกัน เรามาดูกันว่าเท่าไหร่
สามอย่างเนาะลูกเนาะเออมีขนมมี
มีขนมเส้นหนึ่ง
ร้อยสี่สิบบาท
ทุกพีชหมดทุกอย่างทุกคน
ทุกคน นี่
นี่ ดูราคา ร้อยสี่สิบบาทนะครับ
ยำปลาดุกฟูห้าสิบบาท
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง